สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีรถมาแนะนำ1คันนะครับ เป็นรถ นิสสันนีโอ ท้ายแตงโมนะครับ เครื่อง 1.8 เกียร์ออโต้ ปี 2005 นะครับ ราคา 54,000 บาทนะครับ สเปครถนะครับ เป็นรถวางเครื่องบล็อกเดิม 1.8 นะครับ เกียร์ออโต้ เกียร์ดี แอร์ดี ช่วงล่างดีนะครับ ราคา 54,000 บาทนะครับ เรามาดูสภาพรถกันนะครับ สภาพด้านในนะครับ สภาพด้านหลังรถนะครับ สภาพด้านข้างนะครับ ก็เท่าที่ดูนะครับ ก็มีรอยถลอกอยู่บ้างบางจุดนะครับ เช่นตรงนี้นะครับ ตรงเมาส์ที่ผมชี้อยู่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย ขอบคุณนะครับ